ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้ขอท่านหลายโปรดตั้งใจศึกษาในด้านอนาปานุสติกรรมฐานสำหรับท่านที่ึทวสามาหาห์ื้อมาฟังตรงนี้คงจะแปลกใจ ว่าทําไมในมหาสติปัฏฐานสูตรพระพุทธเจ้าจึงเอาอนาปานุสติกรรมฐานมาขึ้นหน้าแต่สำหรับในด้านอนุสตินี้กลับเอาอานาปานุสติมาไว้ท้ายนี่กลับเอาอนาปานุสติมาไว้ท้ายอาอาาาทัย้ทงนี้ความมุ่งหมายจะเป็นยังไงก็ช่างความจริงก็ไม่ใช่เรื่องที่เราจะคิด จะคิดไปก็ไร้ประโยชน์เพราะว่าถ้าคิดแล้วมันคิดถูกแล้วคิดผิดก็ไม่มีอะไรจะดีขึ้นมาส่วนที่จะดีหรือไม่ดีนั่นก็คือว่าจิตของท่านมีสมาธิหรือเปล่าปัญญาของท่านสามารถทำลายกิเลสให้เป็นสมุทเฉตปบาห์หรือเปล่าความสำคัญอยู่ตรงนี้ อย่าไปนั่งมีผ้าวิจารณ์อย่าไปนั่งนั่งมีผ้าวิจารณ์อย่าไปนั่งวิวจยัววจยว,จว่าทำไมพระพุทธเจ้าจึงไม่เรียงไว้เหมือนกันแล้วทำไมจึงแต่ว,ว่าอย่างนั้นทำไมจึงได้เป็นอย่างนี้ศัพท์นั้นเป็นอย่างนั้นศัพท์นี้เป็นอย่างนี้คนประเภทนี้ท่านเรียกว่าพระพระบคุคคลหรือว,ว่าเป็นคนที่หาความเจริญค้าบุรุษเป็นบุรุษหรือเป็นสตรีผู้เปล่าไรประโยชน์ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าการคิดแบบนั้นน่ะเวลามันเสียไปเท่าไหร่ไปนั่งมีภาพว,วิจัยคนนั้นทำอย่าง,งานั้นคนนี้ทำอย่างนี้ได้กิจน้ำทำแบบนั้นกิจนี้ทำแบบนี้ทำไมพระพุทธเจ้าจึงไม่ตัดไว้ในแบบเดียวกันในที่เดียวกันแล้วก็สิ่งที่คิดอย่างนี้มันได้ประโยชน์อะไรบ้างวันเวลาล่วงไปล่วงไปความตายมันคืบใกล้เข้ามาทุกทีทุกทีทำไมจะไม่คิด ไปนั่งคิดถึงเรื่องของตำรับตำราเกินไปนั่งคิดเึงเรื่องของตำรับตำราเกินไปเวลานี้แนอนุสติก้าประการมีอะไรประจำใจได้บ้างและอารมณ์ใจของเรารักพะนิพันธ์เป็นภาเป็นอารมณ์แล้วหรือยังเราสามารถทําลายความชั่วตามที่พูดมาแล้วนึ่นอย่างถ้ายังไม่ได้ยังไม่ต้องคิดเรื่องอื่น คิดเรื่องว่าใจเรามันเลวตรงไหนดีกว่า <c oughs> อย่าไปเพิ่มความเลวมันการคิดอย่างนั้นมันเป็นการเพิ่มความเลวไม่ได้ลดความเลวแล้วก็มีอยู่มากเสียด้วยพาดรักวิจารอะไรต่ออะไรนี่มีอยู่มากอันนี้ธรรมมาไม่ได้ด่าท่านคือว่าพูดตามความเป็นจริงว่าจะเอาเวลาของจิตเนี่ยไปทำลายประโยชน์เพื่อประโยชน์อะไร มุ่งหน้าอย่างเดียวทำลายความชั่วทรงความดีเป็นอันดับแรกแล้วก็พยายามสร้างดีระดับสูงสุดจนกรทั่งติดจิตไม่ติดอยู่ในกายของเราจิตไม่ติดอยู่ในกายของคนอื่นจิตไม่ติดอยู่ในกายไม่สัพพวัตถุทั้งหลายในโลกทั้งหมดตามคําแนะนําขององค์สมเด็จพระบรมสุคตที่ได้วัดดับดับโลก,กีวิสัยเสียทั้งหมดโลก,กีวิสัยเสียทั้งหมด เชื้อแห่งโลกีนิดเดียวไม่ติดอยู่ในใจอารมณ์ใจมันก็เป็นสุขตอนนี้แหละท่านจะรู้เองว่าพระพุทธเจ้าทำไมจึงเรียงอย่างนั้นทำไมทำแบบนี้ยเพราะในกรรมาฐาน40สบนี้เป็นความผลที่จเพึงได้มาก็ได้แก่สุขาวิปัสสโกเตวิโชชระพิญโยปฏิสัมวิทัปปโต อารมณ์ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนไว้เพื่อส่งอารมณ์ฌานสมาบัติจริงมีมากสำหรับในมหาปฏิปทานนั้นทรง,ง,ง,งอารมณ์ที่ทรงฌานสมาบัติจริงๆมีอันเดียวได้แก่อนาปานุสติกรรมฐานนอกนั้นเป็นอารมณ์คิดนี่สำหรับในกรรมฐานสี่สิบนี่องค์สมเด็จพระธรรมสามิตรสอนไว้ครบ ดิษว่าตอนนี้ว่ากระถึงอน,นาคตดิษว่าตอนนี้ว่ากระถึงอน,นาปานุสติกรรมฐานมแก้เรื่องของท่านน่ะมันเสียเวลาชาวบ้านเขาคนที่ไม่ได้เรื่องและคนแก่ก็ไปแก้ในสิ่งที่ไม่เป็นเรื่องไอ้คนแก่ก็เลยกลายเป็นคนที่ไม่เป็นเรื่องไปด้วยแต่จะไม่พูดท่าน ชอบวิจัยสับเล็กสอบวิจัยสับน้อยอะไรต่ออะไรเนี่ยเวลาหนึ่งวินาทีที่มันผ่านไปชีวิตมันก็สิ้นไปด้วยทําไมจึงไม่คิดคิดทําจิตในหะ้มันบริสุทธิ์มีอารมณ์สบายไม่ดีกว่าหรือถ้าเราอยู่แล้วก็อยู่อย่างคนที่มีความสุขมีอารมณ์สบายแต่เราจยาตายตายก็อย่างคนมีความสุขมีอารมณ์สบ,บายอย่างนี้ดีกว่าไหม <c oughs> <c oughs> ตอนนี้ก็มาพูดกันต่อไป ว่านาปานุสติกรรมฐานได้แก่การกํนหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกเวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเขา้าเวลาให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออกกรรมฐานกองนี้องค์สมเด็จพจนสีแนะนําว่าเป็นการทำลายโมหจริตนวิตกจริตสำหรับกรรมฐานหกกองน สำหรับกรรมฐานหกกล่องแนอนุสติคือได้แก่พุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติศีลานุสติเทวตาอาจารคานุสติเทวตานุสติเป็นกรรมฐานสนับสนุนหนุนไอัตธาจริตคือบุคคลที่มีศรัทธาสำหรับอนนาปานุสติเป็นกรรมฐานทำลายอารมณ์ฟุ้งซ่าน ว่ากันง,ง่ายๆคือวิตกกับโมหะถ้าชอบคิดสำหรับมรณานุสติกรรมฐานก็อุป,อปส,ส่งเสริมกำลังจิตคนของที่มีความฉลาดได้แก่พุทธานนุสติเหลือนอกจากนั้นเป็นอะไรก็ช่างเหลือแล้วไม่เหลือนะ่ะก็เหลืออยู่นิดนะงมรณานุสติอุปสมานุสติกรรมฐานสมเดการ สับสนุนปมานุสต,นติกรรมฐานสมเด็จการสับสนุนพุทธะพุทธะจริตนี่เหลืออะไรอันหนึ่งเนาะสำหรับกายกาตานุสติไปโคบกับอสุปรกรรมฐานเป็นแบบกรกกรรมฐานทำลายราคะจริตเข้าใจไปดูอนุสติกรรมฐานนี่นทำลายความคิดพลนันเขาปฏิบัติกันยังไง อาณาปานุสติกรรมฐานี่มีอานิสงส์มากถ้าหากว่าท่านปฏิบัติได้ดีจริงๆขณะที่จะตายท้าว่าท่านทรงฌานสี่เป็นอารมณ์ท่านสามารถจะรู้เวลาตายของท่านอาการตายท่านจะตายด้วยอาการอย่างไรเนี่ยาตายเวลาเท่าไหร่ท่านรู้เมื่อรู้แล้วก็เกิดความสบายใจ จะไปไหนมาไหนก็ได้จะนอนปิดประตูไม่ปิดหน้าต่างอะไรก็ต่างอะไรก็ได้ทั้งหมดถ้าพูดกันทีงเรื่องความตายอย่างเดียวยังไงยังไงเราก็ตายจังหวะนั้นแน่มารู้รู้เวลาการตายของเราแน่นอนเราจะได้รีบรุดตั้งใจปฏิบัติความดีให้มันถึงที่สุดก่อนที่มันจะตายดีไหมที่สุดก่อนที่มันจะตายดีไหม ยังคนที่อยากชอบถามหมอดูว่าจะตายเมื่อไรจะทรงชีวิตอยู่เมื่อไรก็เลิกถามกันทันทีเวลานี้เรื่องหมอดูขยะให้มาดูอะไรไม่ดูทั้งหมด <c oughs> <c oughs> เลิกแล้วแต่ว่าถ้าเป็นผู้สนับสนุนชาวบ,บ้านเอาถ้าเป็นี่ฆ้่าชาวบ,บ้านนี่ไม่เอาสนับสนุนให้สร้างความดีละความชั่วอันนี้เอา เป็นที่ค่ารับใช้ดูนั่นดูนี่ดูโน่นก็ไม่ได้เกิดเห็นประโยชน์อะไรจะถือว่าเป็นการสร้างศรัทธาก็เปล่าเล่าพวกที่ดูเนี่ยถ้าไม่ร้อนไม่มาถ้าร้อนมีทุกข์แล้วก็มาเ็าไม่มีทุกข์ก็หายหน้าไม่เคยมาช่วยอะไรเลยเวลาป่วยไข้ไม่สบายก็ไม่เคยเห็นหน้าดีไม่ดีกําลังป่วยนั่นแหละแกก็มานั่งใช้สะอีกเป็นอันวันเลิกกันสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์นั่งใช้สะอีก เป็นอันวันเลิกกันสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์สําหรับอนนาปานสติกรรมฐานในมหาปฏิปฐานสูตรกับในกรรมฐาน40มีวิธีปฏิบัติต,าต่างกันเพราะว่าในมหาปฏิปฐานสูตรใช่รมพอเบาๆให้จิตโซสมาธิไปได้เล็กน้อยควบคู่ไปกับการพิจารณากรรมฐานฐานอย่างอื่น แล้วก็ควบคู่ไปกับการพิจารณาวิปัสสนาญาณเจนว่าพระพุทธเจ้าสอนไม่หมดแต่ได้ขอในกรรมหาปฏิปทานในสูตรไม่หมดแต่ได้ขอในกรรมหาปฏิปทานในสูตรมีวิปัสสนาครบครบแต่ว่าในกรรมฐานสีสิบสอนสมถะไว้เต็มอัตราทุกจุดนี่วิธีปฏิบัติ ที่แตกต่างกันก็หาปฏิปฐานสูตรแนะให้รู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกเวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้าเวลาให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออกให้ใจเข้ายาวหรือสั้นให้ใจออกยาวหรือสั้นก็รู้มาในกรรมฐานสี่สิบเป็นสามฐานฐานที่หนึ่งเวลาให้ใจเข้าลมกระทบจมูกฐานที่สอง ลมกระทบหน้าอกฐานที่สามลมกระทบกระทบศูนย์เหนือสะดือนิดหน่อยเวลาให้ใจออกลมกระทบศูนย์เหนือสะดือลมกระทบศูนย์เหนือสะดือกระทบหน้าอกกระทบจมูกถ้าคนริมพิปากเชิดจะรู้สึกกระทบริมพิปากด้วยนี่เป็นการกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าใจออกในกรรมฐานสี่สิบเจ็ด สี่สิบจะต้องทรงตามนี้ <c oughs> ถากว่าท่านจะถามว่าถ้าทรงตามนี้ดียังไงต้องพูดกันนิดหนึ่งก่อนหน้านั้นก่อนจะตอบว่าการรู้ลมเข้าลมออกต้องปล่อย,ล,อยลมหายใจเป็นไปตามธรรมดาอย่าบังคับลมหายใจให้มันแรงจะได้รู้่าอย่าบังคับลมหายใจให้มันแรงจะได้รู้อันนี้ใช้ไม่ได้ บังคับลมหายใจให้มันเบาก็ไม่ได้บังคับลมหายใจให้มันสั้นมันยาวก็ไม่ได้ไม่ถูกทั้งหมดทําแล้วไม่มีผลต้องปล่อยลมหายใจไปตามปกตินี่ถ้าการรู้นี่ถ้ารู้วันอันดับแรกก็จะเพิ่งรู้ทั้งสามฐานถ้ารู้สามฐานเลยได้เลยเลยก็ดีแต่ความจริงล่าอันดับแรกไม่ควรจะรู้ทั้งสามฐาน ถ้าจิตกำลังอ่อนรู้ฐานเดียวคือถ้าจิตกำลังอ่อนรู้ฐานเดียวคือลมกระทบจมกูกเวลาเข้ากระทบจมกูกเวลาออกกระทบจมกูกหรือกระทบริมที่ปากไม่ต้องภาวนารู้อย่างนี้โดยเฉพาะถ้ารู้ได้อย่างนี้โดยเฉพาะขณะที่กำหนดทำจิตเพื่อจะส่งอารมณ์ตามอารมณ์ตามนี้ รู้อยู่ได้ตลอดเวลาท่านเรียกว่าคณิกาสมาธิ <c oughs> แบบนี้วัดใจได้ง่ายแปลว่าท่านยังมีสมาธิเล็กน้อยแต่หากว่าถ้ารู้ทังฐานนี่สองคือฐานที่สองคือลมกระทบหน้าอกด้วยกระทบจม,มูกและริมที่ปากด้วยอย่างนี้ท่านเรียกว่าอุปจารสมาธิถ้ารู้ทังสามฐาน เ็เรียกว่าอารมณ์จิตเวลานั่งของท่านขึ้นเข้าถึงปฐมฌานสำหรับอนนาปานุสติกรรมฐานนี้องค์สมเด็จพระจินสีทรงตัดว่าเป็นกรรมฐานที่ทรงได้ทถ้งฌานสี่เอาแค่ฌานสี่ก็แล้วกันฌานห้าไม่อำพูดกันอาการมันก็เหมือนกันมันก็ไปตายได้กัน ไอ้ของมันก็มีห้าฐานไม่กันสำหรับชาญตนแต่ก็ไปยอดนนเพิ่มนี่นี่เกินพอดีไปทําใ้้จุกจิกค้นปฏิบัติลำบากในกนารเจริน,นาปานุสติกับมัญฐานจะใช้เวลานานเท่าไหร่ปันฐานจะใช้เวลานานเท่าไหร่ขอเตือนท่านไว้ ว่าอย่าจงอย่าทรมานร่างกายให้มันเป็นอัตกะกิริมฐานโยกอันดับแรก,กจิตเราชอบฟุง้งซ่านเราจะมาบังคับมันใหม่ๆจะใช้เวลาคนเหมือนกับจับลิงมาหัดให้เข้าแถวทหารบอกแถวตรงมันจะตรงได้สักครึ่งวินาทีมันก็แสนยากนี่เวลาที่ก็จับลิงมาหัดละคร เขาสามารถจะบังคับให้ลิงทําอะไรได้ตามคําสั่งนั่นเขาตามคาสั่งนั่นเขาไม่ได้ใช้เวลานาทีสองนาทีวันสองวันต้องใช้ความพยายามและมีความฉลาดในการฝึกรู้ลีลาของลิงชั้นใดการฝึกกําลังใจของเราก็เหมือนกันก็ต้องรู้ลีลาเหมือนกันก็ต้องมีความฉลาด ถ้าเราฉลาดมากแล้วก็ใช้เวลาน้อยเราฉลาดน้อยก็ใช้เวลามากหน่อยถ้าไม่ฉลาดเลยเลยไม่ได้อะไรสักอย่างนี่คนที่ฉลาดมากคือใครก็ต้องยกให้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราก็ปฏิเราก็ปฏิบัติตามคําสั่งขององค์คนที่ฉลาดมากท่านที่ฉลาดมากคือพระพุทธเจ้าท่านแนะนำว่ายังไง ท่านบอกว่าการฝึกจิตในอนาปานุสติกรรมฐานมีสภาพมันฝึกมาตัวพยศมาตัวพยศมาที่พยศน่ยถ้ามันมีอารมณ์ดีมันก็ตามใจเราเพราะกําลังมันดีมันมีความแข็งแรงจิตใจมันด้านจิตใจมันดือ้อ <c oughs> เวลาที่มันไม่ต้องการจะตามใจและขึ้นมามันพยศเสียจนกระทั่งเราบางทายก็เหมือนกันมันจะมีอารมณ์ไม่สม่ำเสมอกันแต่ละวันวันหนึ่งวันหนึ่งวันนี้บางทีตอนเช้าดีตอนบ่ายไม่เป็นเรื่องบางทีตอนกลางวันดีกลางคืนไม่ดีความบางทีกลางวันไม่เป็นเรื่องแต่กลางคืนแนบสนิทเอาแน่ไม่ได้เหมือนกันบางทีกลางวันไม่เป็นเรื่องแต่กลางคืนแนบสนิทเอาแน่ไม่ได้เหมือนกัน มันก็สุดแล้วแต่ความฉลาดหรืว่าสุดแล้วแต่การอารมณ์การการตั้งอารมณ์ของจิตและโดยเฉพาะอย่างยิ่งสมาธิในด้านฌานโลกีต้องเรื่องโดยกายด้วยถ้าร่างกายเป็นอะไรนิดเดียวอาวานันวันนั้นไม่ได้อะไรเลยเพราะว่าเป็นอุทจฉาเป็นอารมณ์สั้นในนิวรณ์ตอนที่อธิบายนี้ไม่ได้นำเอานิวรณ์นันอะไรมาพูดเลยก็เพราะว่าการสอนนิวรณ์มีอยู่แล้ว ไม่ต้องนำมาพูดเราไม่พูดถึงเลยก็ได้ถ้าเอาจริงมาสิอย่างเราไม่พูดถึงเลยก็ได้ถ้าเอาจริงมาสิอย่างไม่ยอมแพ้มาสิอย่างหนึ่งว่าเวลานี้เราต้องการรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกในสามฐานถ้าทำไม่ได้ก็ให้มันตายไปเลยถือกำลังใจเขาอง,องค์สมเด็จพระจอมไตรวันบรรลุอภิเษกสัมมาสามัสาม,ม,าสามพุทธอภิเษกสัมมาสัมพุทธยานอันนี้ที่งไม่ได้ <c oughs> ถ้านักปฏิบัติรรมาฐานยังบอกว่ากลัวตายหวาดโน่นหวาดนี่เลิกดีกว่าไม่ได้ดูถูกดูหมิ่นท่านหรอกแต่เขือนยังกลัวอยู่แบบนั้นก็ไปทํามันทําไมมันไม่ได้อะไรแล้วผู้ที่กลัวตายประเภทตายประเภทนี้แหละขอโทษเถอะอย่ามาหาเลยนะถ้าท่านมาหาแตามาแตามาจะสั่งให้ไปผูกคอตายนะเพราะขืนกลัวความดีจะอยู่ไปทําไม มันไม่มีประโยชน์อยู่ไปมันก็ไม่มีระยะดีขึ้นถ้ารีบไปมันก็ไม่มีระยะดีขึ้นถ้ารีบตายสัญญตยานี้มานทีบาปมันจะน้อยลงจะตกนรกน้อยแบบลงไปหน่อยนี่พูดแล้วไอ้คนพูดจะบาปหรือเปล่าค <c oughs> บาปก็บาปไปรำคาญคนพวกนี้จะทําความดีแต่ว่ากลัวดีกันอย่างนั้นสมมาสมพุทธเจ้าคือว่าถ้าวันไหนอารมณ์ใจดีก็ทรงอารมณ์อยู่ได้ ถ้ารมใจมันไม่ดีจริงๆอย่าไปตั้งเวลาให้มันเสียเวลารักษาสัจจะแต่ว่าใจไม่เป็นสมาธิก็ไม่ได้เกิดประโยชน์เขาเรียกว่าสัจจะขาดทุนไม่ก็ไม่ได้เกิดประโยชน์เขาเรียกว่าสัจจะขาดทุนไม่ได้มีประโยชน์อะไรเป็นอันรวบรวม,รวมกําลังใจเข้าไว้ไม่จะส่งความดีถ้ามันส่งไม่ได้จิตใจมันพร่านจริงๆ มันก็มาพะยศะควบคุมไม่ไหวไมมอยู่เสียไปดูโทรทัศน์ไปฟังวิทยุไปนั่งคุยจะทำอะไรก็ตามให้ใจมันสบายแล้วก,กลับมาว่ามันใหม่ถ้ายังมันก็ไม่เอาอยู่ก็เปลี่ยนวิธีการใหม่พอเริ่มกําหนดจับลมไม่ใจเขาออกจิตพร่านทรงตัวไม่อยู่ไม่ใจเขาออกจิตพร่านทรงตัวไม่อยู่ปล่อยมันเลย มันอยากจะคิดอะไรเชิญคิดไปแล้วก็ทำจิตใจไว้เสมอว่าเราจะจับมันใช้เมื่อมันสิ้งกำลังไม่ก็มาพยศแต่บังคับมันไม่ได้ในเมื่อบังคับมันไม่ได้จริงๆแล้วก็ปล่อยให้มันวิ่งไปกอดคอมันไว้มือถือแส้แต่ไม่ตี วิ่งไปวิ่งไปเต็มที่มันเหนื่อยอ่อนท,ที่สุดตัวนี้แล้วก็ดึงเข้าเส้นทางจับมาฝึกมันสิ้นกําลังแล้วมันก็ยอมเราก้อนี้ก็ไม่กันถ้า,าไว้ไม่อยู่จริงๆก็ปล่อยคิดเนี่ยแตมาลองแล้วพระทำคำสอนสอนก็อ,องค์สมเด็จประบัทียบแกวนี่ลองแล้วไม่ใช่ไม่ลอง ก็บอกกันแล้วนี่ว่ากรรมฐา,านสี่สิบกรดีมหาปฏิปทานนสุกดีผ่านมาแล้วทั้งหมดสิบกรณีมหาปฏิปทานนสุกดีผ่านมาแล้วทั้งหมดผ่านมาแล้วฝึกมาแล้วแต่ว่าไม่ได้รับรองตัวเองว่าเป็นพระรหันต์เป็นได้มีความรู้สึกเป็นความจริงเป,เป็นการผ่านมานะสําหรับคนที่จะเป็นผู้ได้ชยด้ยก็ดีเป็นไม่ได้รับรองตามนั้น ท่านผู้รับฟังแล้วก็จําไว้ด้วยนะน่าจะไปนั่งโฆษณาว่าพระองค์นี้ผ่านกรรมฐา,าน40มาแล้วผ่านมหาปฏิปทา,านนสูตรมาแล้วคงจะเป็นพระอรหันต์ที่ก็ลือกันลือกันไปเถอะให้มันตกมรกคอปล่าวน์อัาวเจ้าของเขาไม่ได้รับรอง <c oughs> ในเมื่อเจ้าของไม่รับรองแล้วก็พวกท่านอย่าไปพยากรณ์ในเมื่อเรากลับมาจิตมันกลับมาแล้วจับจุด ปั๊บเดี๋ยวมันอยู่อยู่แบบนิ่งๆนิ่งสนิทเป็นชานเลยเป็นชานนะจีอารมดิง่งไม่วอกแวกไม่ทำอะไรทั้งหมดนี่แนวทางเขาองค์สมเด็จพระบรมสรีโคตนี่ดีแบบนี้เวลาฝึกแล้วก็จำไว้ก็แล้วกันในรายการหนึ่งนิมิตของ อนาปานุสติกรรมฐานได้ความจริงนิมิตนี่เกือบไม่ได้บอกเข้ามาเลยกรรมฐานได้ความจริงนิมิตนี่เกือบไม่ได้บอกเข้ามาเลยจะไม่เป็นไรจะไปสนใจกันนิมิตก็มีสีขาวสีเขียวสีแดงสีดำอะไรก็ตามที่มาพูดกันอยู่บ่อยๆว่าสีอย่างนี้มันปรายกฎมาเป็นกระสินหรือเปล่าควรจะรู้ตัวว่าเวลาที่เราทำนี่เราไม่ทำกสิน เราจะเริญในอนาปานรสติกรรมฐานแล้วก็สินมันจะมาอย่างไงภาพเกิสินนี่เขาต้องตั้งภาพไว้ไม่ใช่อารมณ์ลอยมาภาพที่ลอยมานี่ไม่จะภาพก็สินนี่มาเกิดแสงสีต่างๆปรากฏขึ้นแบบนี้แล้วก็ขอท่านหลายจงอย่าถือเอารักษาอารมณ์เดิมเขาไว้นี่จุดหนึ่งนะและรการที่สองถ้าทำไปทำไปถ้าจิตจะเข้าถึงฌานสมาบัติ ในบางคนบางครั้งบางท่านนะไม่ไม่เป็นทุกท่านบางทีพอใจเริ่มสบายไม่ไม่เป็นทุกท่านบางทีพอใจเริ่มสบสายสบายคล้ายมีอรมเคลิ้มแล้วก็เหมือนก็ตกวูบปงมาจากที่สงเสียวอย่างนี้สาวะขนาดนั้นจิตอยู่ที่กําลังสบายอยู่ติดจิตตั้งอยู่ในปฐมฌานแต่ว่าจิตไม่สามารถจะสง ก็เหมือนกับสภาพเราตกจากที่สูงว่าบตกใจอย่างนี้เคยเป็นอาตมาก็เคยเป็นเคยเป็นมาตั้งหลายอย่างแต่ไม่บอกในที่นี้เวลามันมีนิดเดียวไม่มีความจําเป็นถ้าจิตทรงฌานจริงจงจิตจะมีอารมณ์สงัดพูดซ้ํากันอีกแล้วคือไม่ถ้าเป็นปมฐทมฌานก็ไม่ไม่รําคาญในเสียงภายนอกรักษาลมหายใจเขาออกไว้ได้ดี ถ้าเป็นชาณีสองอารมณ์ที่คิดกาหนดรู้ลมให้ใจเข้าใ,ใจออกตัวนึกหายไปใจมีแต่ความสุขใจมีสบายอารมณ์รู้อารมณ์ลมให้ใจรู้สึกว่าเบาลงไปถ้าเป็นชาณีสามลมให้ใจน้อยลงไปแต่ใจสงัดด้ยินเสียงภายนอกน้อยมีอาการเคร่งเครียดเหมือนกับตัวใครถูกมัดแต่นไว้กับเสา ไม่อยากจะขยับกระเยื่นจิตจะยังไม่อยากจะคลายสมาธิมาตอนนี้คนที่เคยพูดมากก็เลยกลายเป็นคนไม่พูดไปไม่อยากจะพูดไม่อยากจะคุยกับใครจิตจะมีความสบายตลอดวันเริ่มตั้งแต่จิตเข้า,าทิ้งฌานที่หนึ่งที่สองที่สามมานี่เขาได้โปรดทราบถ้าตอนเช้ามืดท้านักษากําลังใจให้มืดท่านักษากําลังใจให้ดีให้ทรงอยู่ในชาน วันนั้นทั้งวันกําลังใจของท่านจะมีอารมณ์เป็นกุศลจะมีอารมณ์ไม่ทุก์ลันอารมณ์ที่มีเป็นความทุกข์ใจจะไม่มีกับท่านมันจะมีความสุขอยู่ตลอดเวลาถ้ากําลังใจขมันดาแตมพุทธตสขมันดาแตมพุทเตสาสนิกชนโดยทุนนาเข้าทิ้งฌานสี่ตอนนี้อย่าปล่อยกดอารมณ์ให้ใจหายไป ไม่มีลมหายใจแต่ความจริงลมหายใจมีร่างกายหยุดทางการหายใจไม่ได้แต่ว่าจิตมันเป็นสงบสงัดมันหายใจไม่ได้แต่ว่าจิตมันเป็นสงบสงัดมันตัดอารมณ์อย่างอื่นทั้งหมดเป็นเอกคตาคือมมอารมณ์เป็นหนึ่งมีอารมณ์โปร่งโปร่งสบายมีความสว่างสวัยมีสติสมัญญะสมบูรณ์ แล้วมันก็เป็นองค์เบกขาเฉยๆเขาองค์สมเด็จพระบ,บรมพิชิตามานก็ขอยุติไว้แต่เพียงทานี้เพราะเวลามันหมดแล้วขอบันดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายจงถืออานาปานุสติกรรมฐานนี้เป็นสําคัญแยากาคลืนต้นในกรรมฐานแบบไหนก็ตามต้องขึ้นโดยอาาปานุสติกรรมฐานเสียก่อนฐานแบบไหนก็ตามต้องขึ้นโดยอาณาปานุสติกรรมฐานเสียก่อน มีเะนั้นอารมณ์ของท่านจะฟุ้งซ่านไม่สรงอารมณ์ตามอธัธยาศัยถ้าต่อนนี้ไปเขามรดาท่านผู้ตำบริษัททั้งหลายตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันจะอยู่ในริยาบทไหนก็ตามนั่งก็ได้ยิงก่็ท่านเห็นว่าเวลานั้นสมควรสำหรับท่านสวัสดี